เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานบ้านผีสิง ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับ บ้านเลขที่ สามร้อย ถนนคิมมะ ในกรุงฮานอยเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่โด่งดังที่สุดของเวียดนาม ทุกวันนี้ยังคงเป็นอาคารรกร้างกลางเมืองใหญ่ที่มีเรื่องเล่าหลอนสืบต่อกันมานานกว่า สามสิบ ปีครับ ประวัติบ้าน สามร้อย คิมมะ เดิมทีอาคารนี้ถูกสร้างขึ้นในยุคสงครามเย็นราวช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยรัฐบาลเวียดนามสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่พัก นักการทูตโซเวียตและเจ้าหน้าที่ฝ่ายการทูตที่มาประจำการ ตัวอาคารใหญ่โตออกแบบในสไตล์ยุโรปตะวันออก มีหลายชั้นและมีห้องจำนวนมาก แต่หลังจากที่สหภาพโซเวียตนั้นล่มสลาย อาคารนี้ก็ถูกทิ้งร้างไม่ได้ถูกใช้ตามวัตถุประสงค์ และมีข่าวลือว่าสถานที่นี้เคยถูกใช้เป็นโรงพยาบาลทหารลับ หรือแม้แต่ที่คุมขังนักโทษการเมือง บางคนจึงเชื่อว่ามีวิญญาณจำนวนมากได้สิงสถิตอยู่ เรื่องเล่าหลอนที่เกิดขึ้นหลังจากอาคารถูกทิ้งร้างไม่นาน ชาวบ้านรอบๆก็เริ่มพบเจอเหตุการณ์ประหลาด เหตุการณ์ที่เล่ากันมากที่สุดก็คือเงาหญิงสาวในชุดขาว ผู้คนที่ผ่านไปมาตอนกลางคืนมักเห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว ยืนอยู่ตรงหน้าต่างชั้นสองหรือชั้นสาม บางคนเล่าว่าหญิงสาวคนนั้นมองลงมาด้วยสายตาเย็นชา แต่พอเดินเข้าไปใกล้ก็หายไปทันที เสียงประหลาดในยามดึก ชาวบ้านเล่าว่าได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงร้องไห้ หรือแม้แต่เสียงโซ่เหล็กลากไปมาตอนกลางคืน บางครั้งเหมือนมีเสียงคนเดินอยู่ภายในอาคาร ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ กลิ่นและอาการผิดปกติ ผู้ที่เคยลองเข้าไปข้างในเล่าว่าอากาศในนั้นเย็นผิดปกติ ราวกับอยู่ในห้องแช่แข็ง บางจุดก็ยังมีกลิ่นเหม็นคล้ายเลือด หรือกลิ่นเน่า แม้ว่าจะไม่มีสิ่งใดหลงเหลือเลยก็ตาม เหตุการณ์จริงที่บันทึกไว้ นักข่าวท้องถิ่นเคยเข้าไปทำสกู๊ปข่าวในบ้านหลังนี้ แต่พบว่าอุปกรณ์บันทึกภาพทำงานผิดปกติ กล้องถ่ายภาพติดเพียงภาพเงาคล้ายคน แม้ในห้องว่างเปล่า กลุ่มวัยรุ่นที่เคยท้าทายเข้าไปนอนค้างคืน มีบางคนกลับออกมาในสภาพเสียสติชั่วคราว บอกว่าได้ยินเสียงคนมากระซิบที่ข้างหูทั้งคืน โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เคยพยายามปรับปรุงบ้านหลังนี้ ก็ล้มเหลวทุกครั้ง คนงานบางคนประสบอุบัติเหตุ บางคนป่วยกระทันหันจนโครงการต้องหยุดไป คำบอกเล่าจากชาวบ้าน คนแก่ในละแวกนั้นเล่าว่าบริเวณที่ตั้งของอาคารเดิมที่เป็นสุสานเก่า ก่อนถูกปรับพื้นที่สร้างอาคาร ตั้งแต่ก่อสร้างก็มีคนงานเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ บางรายตกนั่งร้านตาย บางรายป่วยกระทันหัน ทำให้หลายคนเชื่อว่าดวงวิญญาณนั้นที่ถูกย้ายหลุมศพไม่พอใจและยังวนเวียนอยู่ ความเชื่อและความน่ากลัวจนถึงปัจจุบัน แม้อาคารนี้ตั้งอยู่ใจกลางกรุงฮานอย เมืองที่คึกคักเต็มไปด้วยรถราและผู้คน แต่ไม่มีใครกล้าเช่าหรือซื้อต่อ เพราะความเชื่อเรื่องผีสิง ชาวบ้านยังคงเล่าขานกันว่า ถ้าคุณยืนมองบ้านสามร้อยคิมะตอนกลางคืน จะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองออกมาจากในความมืดเสมอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านผีสิงที่กรุงฮานอย ประเทศเวียดนามครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม